สัญญาณอันตรายมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ เมื่อได้เห็นรายงานฉบับล่าสุดของ World Economic Forum ที่ทำวิจัยเก็บข้อมูลในช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ผลการศึกษาของไทยในอาเซียนที่โหลค่ะ วันนี้อาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลจะเล่าให้ฟังโดยละเอียดนะคะว่าน่าตกใจขนาดไหน
คือ
ขนาดไหนคะอาจารย์
<clears throat> มันน่าจะเศร้าใจกันทั้งประเทศนะครับ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยควรจะแสดงความวิตกกังวลแตกตื่นใจ แล้วก็ประกาศว่าจะทำยังไงกับมันนะครับ รายงานนี้ออกมาประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ ผมหยิบมาให้ดูเพื่อให้ทุกท่านรู้ว่าอันนี้มันน่ากลัวมากนะครับ
หนามากค่ะ
<laughs> รายงานว่าด้วยขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่างๆในโลก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประเทศนะครับ ทำโดย World Economic Forum หรือว่าเวที
ค่ะ
เศรษฐกิจโลกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะออกมาทุกปี เขาก็ทำคาบเกี่ยว สอง ปีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาล่าสุดเมื่ออาทิตย์เศษที่แล้วเนี่ยน่ากลัวมาก
ค่ะ
เอาเฉพาะ คุณภาพการศึกษา นี่ผมให้ตัวเลขอย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
คุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานหมายถึงประถมนะครับปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับที่ แปดสิบหก ของโลกใน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประเทศนะครับ แล้วก็เป็นที่ เจ็ด ของอาเซียน สิงคโปร์ที่ หนึ่ง ของอาเซียน อันดับที่ สาม ของโลก
อืม
ประถมศึกษานะ
ค่ะ
แล้วก็บรูไนอันดับที่ สอง ของอาเซียน สิบเจ็ด ของโลก มาเลเซียที่ สาม ของอาเซียน แล้วก็ที่ สามสิบสาม ของโลก อินโดนีเซียที่ สี่ อันดับที่ ห้าสิบห้า ของโลก เป็นที่ สี่ ของอาเซียน ฟิลิปปินส์ลาวดีกว่าไทยทั้งคู่เลยนะครับ ที่ด้อยกว่าไทยในแง่ประถมศึกษาจะเป็นเวียดนาม เขมร และพม่า
ค่ะ
ต่อไปเรื่องการเข้าเรียนนะอัตราการเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษา เด็กสิงคโปร์เข้าเรียนประถมศึกษาเป็นที่หนึ่งของโลก
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยพม่าที่ เก้า ของโลก
อืมตื่นตัวมาก
นะครับคือเขาขยันเรียน พ่อแม่ให้ลูกเรียน
ค่ะ
เวียดนาม สิบห้า ของโลก
ค่ะ
เขมร สามสิบเอ็ด ของโลก ไทยเป็นที่ร้อยหนึ่งของโลกที่ เก้า ของ
ฟังแล้วอยากร้องไห้เลยนะคะ
อาเซียน ผมร้องไห้มาหลายตลบเลยนะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์รั้งท้ายนะครับเป็นที่ หนึ่งร้อยแปด ของโลก
ค่ะ
ต่อไปมัธยมนะครับ การเข้าเรียนมัธยมบรูไนเป็นที่ เก้า ของโลก เป็นที่หนึ่งของอาเซียน ตามด้วยสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ประเทศไทยเป็นที่ เก้าสิบสี่ ของโลก เป็นที่ ห้า ของอาเซียน ค่อยยังชั่วหน่อย พอถึงมัธยม
ค่ะ ดีขึ้น
ดีขึ้น หมายความว่าไอ้ชั้นประถมเนี่ย เข้าเรียนกันน้อย
ค่ะ
ที่เหลือรอดมาเนี่ย <laughs> ก็ต่อได้ได้สูงนะครับ ต่อไประดับหลังมัธยมนะครับ ก็คือ
มหาวิทยาลัย
อาจจะเป็นมหาลัย อาจจะเป็นปวปวส อนุปริญญาอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าหลังมัธยมเนี่ย
ค่ะ
สิงคโปร์เป็นที่ ยี่สิบ ของโลก เป็นที่หนึ่งของอาเซียนประเทศไทยเป็นอันนี้ดีนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นที่สองของอาเซียน เป็นที่ ห้าสิบห้า ของโลก ก็คือระดับมหาวิทยาลัย
อืมค่ะ
นะฮะ ไม่ใช่คุณภาพนะจำนวนคนเข้าเรียนไม่ใช่คุณภาพนะ
จำนวนนะคะ
คุณภาพของระบบการศึกษาอันนี้เป็นตัวเลขที่สื่อมวลชนใช้กันเยอะในช่วงเกือบสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาจะใช้ภาพชุดนี้นะครับคือลำดับชุดนี้ก็คือว่าคุณภาพระบบการศึกษาทั้งระบบเลย สิงคโปร์เป็นที่หนึ่งของอาเซียนเป็นที่สามของโลกมนุษย์นะครับสิงคโปร์
แข็งแกร่งมากนะคะ
โลกมนุษย์เนี่ยสิงคโปร์เป็นที่สามของโลกทั้งระบบการศึกษาเลยนะตั้งแต่เข้าเรียนจนกระทั่งจบมหาลัย
ค่ะ
มาเลเซีย ที่สองของอาเซียนสิบเก้าของโลกตามมาด้วยบรูไนอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ลาวเขมร อันนี้ไทยยังไม่มาเลยนะครับ
นั่นกำลังกำลังลุ้นอยู่ว่าไทยจะโผล่มาเมื่อไหร่
ก็อยู่เห็นอยู่บนจอคือไทยเป็นอันดับที่เจ็ดสิบแปดของโลกมนุษย์ในบรรดาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดประเทศนะครับ
ก็อยู่ประมาณกึ่งหนึ่งตรงกลางค่ะ
กึ่งกลางกึ่งกลางไม่ดีนะครับอยู่กึ่งกลางแต่ว่าเป็นที่แปดของอาเซียน ด้อยกว่าเขมรด้อยกว่าลาวด้อยกว่าฟิลิปปินส์อินโดบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์
ค่ะ
เหนือเวียดนามนิดหน่อยนะครับแล้วก็เหนือพม่านิดหน่อยนะครับ คุณภาพของการเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ สิงคโปร์เป็นอันดับหนึ่งบนโลกมนุษย์นะฮะเด็กนักเรียนสิงคโปร์เรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ดีที่สุดเก่งที่สุดในโลกนะฮะ
ความรู้พื้นฐานเลยนะคะ
ฮะใช่มาเลเซียเป็นที่ยี่สิบเจ็ดของโลกเป็นที่สองของอาเซียนตามด้วยบรูไนอินโดนีเซียอันดับที่สี่ของอาเซียนคือไทยแลนด์ แต่เป็นที่แปดสิบบนโลกมนุษย์ก็คือเกือบ เกือบตกเหวอะ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ไม่ผ่านครึ่งด้วย
แย่มากเลยนะครับคณิตวิทย์เนี่ยนะฮะคุณภาพของ เอ่อ เอ็ม บี เอ หรือว่าบริหารธุรกิจในระดับปริญญาโทนะครับ ของไทยอันดับที่ห้าสิบสามของโลกเป็นอันดับที่ห้าของอาเซียนสิงคโปร์เป็นที่หกของโลกมนุษย์นะครับมาเลเซียสามสิบห้าฟิลิปปินส์สามสิบเก้าของโลกนะฮะแล้วก็อินโดนีเซียด้อยกว่าไทยนิดหน่อยเป็นที่ห้าสิบแปด โรงเรียนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตกันเท่าไหร่นะฮะบนโลกมนุษย์นี้เด็กสิงคโปร์เข้าถึงอินเทอร์เน็ตเป็นอันดับที่สี่ของโลกนะครับเด็กไทยหกสิบห้าของโลกอันดับที่หกของอาเซียน เพราะฉะนั้นที่สองบรูไนที่สามมาเลเซียที่สี่เวียดนามที่ห้าอินโดนีเซีย คุณภาพของงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ประเทศไทยเป็นที่หกสิบของโลกเป็นที่สี่ของอาเซียนสิงคโปร์เป็นที่สิบเอ็ดของโลก เป็นที่หนึ่งของอาเซียนมาเลเซียยี่สิบเจ็ดอินโดนีเซียสี่สิบหกของโลกนะครับ
สิงคโปร์แชมป์หลายหมวดมากนะคะ
สิงคโปร์ทุกเรื่องเลยนะครับแล้วก็ตามมาต่อจากไทยก็เป็นลาวบรูไนเวียดนามฟิลิปปินส์เขมรพม่า แล้วก็สุดท้ายครับสำหรับข้อมูลสุดท้ายชุดที่จะพูดในวันนี้นะครับก็คือความร่วมมือจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยกับภาคเอกชนเพื่อไปผลิตเป็นสินค้าประเทศไทยทำได้ดีเป็นที่ห้าสิบเอ็ดของโลกนะครับแต่เป็นที่สี่ของอาเซียน
ค่ะ
สิงคโปร์ที่สี่ของโลกที่หนึ่งของอาเซียนมาเลเซียที่สิบหกของโลกที่สองของอาเซียนอินโดนีเซียที่สามของอาเซียนไทยที่สี่ของอาเซียนตามด้วยบรูไนฟิลิปปินส์ลาวเวียดนามเขมรพม่า
เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ทำไมดูแล้วต่ำต้อยอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆ
สะท้อน เรื่องนี้มันสะสมมานานนะครับเราจะโทษรัฐบาล ปัจจุบันหรือรัฐบาลที่แล้วก็โทษได้แต่ต้องโทษทั้งระบบโทษวิธีคิดของกระทรวงศึกษาธิการโทษทุกรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการที่ปล่อยให้ประเทศไทยตกต่ำขนาดนี้ผมผมคิดว่าไอ้ภาวะตกต่ำเนี่ยย้อนไปประมาณสิบปี
ถ้าเราจะมองยุทธศาสตร์ว่าจะต้องเร่งทำอะไรคะอาจารย์หนึ่ง สอง สาม
ข้อเสนอแนะอาจจะเป็นแล้วแต่ความคิดของเราแต่ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ รัฐบาลต้องเอาเรื่องนี้มาแล้วรีบทำทันทีเพราะว่าถ้าขืนปล่อยไปถึงถึงตอนนี้สองอาทิตย์แล้วยังไม่พูดอะไรกันเลยนะครับไม่ทราบอ่านกันหรือเปล่าฮะยกเว้นฟังข่าวแล้วก็รัฐมนตรีศึกษาบอกให้ตรวจดูซิว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เงียบหายทำยังไงก็คือว่าต้องมานั่งคิดกันใหม่ว่าหนึ่งก็คือปฏิเสธระบบปัจจุบัน ล้มเหลว สองอาจจะไปดูตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จและเป็นเกณฑ์วัดกันในวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และทักษะการอ่านก็คือ โอ อี ซี ดี คุณไปเอามาตรฐานโลกมาดูมาตรฐานยุโรปมาดูเพราะเด็กไทยกับเด็กโลกเนี่ยมันก็เด็กเหมือนกันแหละมันสมองเท่ากันแต่วิธีคิดวิธีสอนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ต้องไปเอามาตรฐานของยุโรปมาดู ผมไม่ได้บอกว่าทิ้งความเป็นไทยนะครับ แต่ต้องทิ้งความเป็นไทยให้หมดไปเลยในวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์การอ่านหนังสือ การทักษะการอ่านหนังสือแล้วก็เด็กไทยจะต้องเพิ่ม วิชาที่สี่คือภาษาอังกฤษ เพราะมันจะนำไปสู่ข้อมูลความรู้สี่วิชานี้ต้องเอามาตรฐานตะวันตกหรือมาตรฐาน โอ อี ซี ดี ยุโรปมาใช้ ส่วนเรื่องอื่นในในเรื่องที่เป็นภาษาไทยสังคมภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ไม่มีปัญหาแล้วนะครับถ้ามีทักษะการคิดเนื่องจากมีทักษะการอ่าน
ค่ะ
ฮะส่วนคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยล้มเหลวแพ้กราวรูดถ้าไม่ร้องไห้กันในวันนี้นะถ้าไม่ตื่นตัวนะครับก็แพ้ตลอดกาลครับ
ค่ะเอาละค่ะอย่างน้อยก็ได้เห็นภาพนะคะและเป็นข้อเสนอแนะอย่างเร็วๆแต่ที่สำคัญก็อยู่ที่การนำไปปฏิบัตินะคะเพื่อที่จะเร่งปรับปรุงสถานการณ์การศึกษาของเด็กไทยค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ